เก็บไปเก็บขึ้นไปขายแล้วนี่เนาะ
เออไปขายได้อันนี้นะ
ให้พ่อค้า
ใส่บ่งามเฮาก็เอาออกคุณเฮาคัด
เอามาก
แม่นขายเป็นลัง
เป็นลังลังลัง
หรือว่าเอารถไถขึ้นทางพุ่นก็ได้
ต้องได้คัดสรรเนาะความใหญ่ความฮึกโอ้ยครับ
ก็สิย่างลงไปเลยเลยนี่
โอ้
เพราะว่า
แบบนี้บ่
อืมครับเพราะตัวนี้มันใหญ่ขึ้นมาเลยประมาณ
โคนไทยละหมายความว่าน้ำโขงจากฝั่งนี้
น้ำของแม่นแหละมันเป็นน้ำสองแง่
เออโอ้ตัวนี้เขาลงปุ๋ยนะ
เออดอน เขาใส่ปุ๋ยแล้ว
มันเห็นเม็ด
ก็หดน้ำบัดนี้
แล้วเขาก็หดโอ้
ตัดทิ่มมันแบบมันบ่ได้ระดับมันเลยตัดทิ่ม
แกะบ่รู้มันก็เป็นอยู่บ่หดทุกมื้อเลยบ่อ้ายหรือว่าโดนๆบาบ่บ้านหลักศิลาใต้หรือว่าตำบลหลักศิลาใต้
อ่าตอนนี้แม่น
ไม่ก็
เฮ็ดเกาะบ่แม่
ก็
เออเกรด A แล้วนี่เนาะเกรดพรีเมียมเลยนี่
แว่ไปแว่บ้านลูกเอ้ย
พาทีมงานลงมาถ่ายคลิปยายเอ้ย
สบายดียาย
เรื่อย
ห้องข่อยย้ายข่อยให้
โอ้เอ้ยสบายดีเอ้ย
เรื่อยเจ้าอี้เดี๋ยวเชียว
เออไปหาเราก่อนเบิ่งก่อน
เก็บมักเล่นบ่
ปอตัว
เล่นนี้มันมักเล่นในลูกท่อพันลูกท่อเนาะ
พันลูกโทบ่
แม่นถ้าลูกพ่อ
โอ้สบายดีเอ้ยเก็บไปเก็บขึ้นไปขายแล้วนี่เนาะ
เออไปขายได้อันนี้นะ
ให้พ่อค้าสวรรค์บ่
เออพ่อค้าสวรรค์
พ่อค้าสวรรค์มาซื้อ
อืม
พ่อค้าคนกลางทางสวรรค์
ต้องได้คัดแน่นอนนี่เนาะ
เออโตใดบ่งามเฮาก็เอาออกคุณเฮาคัด
เอามากบ่มีแป้วมีแมงเมาง่ายๆก็ได้
ต้องต้องเอาตัวที่ว่ามันบ่มีแป้วมีแมงเนาะ
แม่น
ขายเป็นหมื่นบ่เอ้ยนี่ฮะ
แม่นขายเป็นลัง
เป็นลังลังลังเท่าไหร่
ลังละเขาห้องเขาห้องเป็นแต้งแต้งละ
แตงละไอ้เช้ากว่าโล
แปด สิบพัน
โอ้
แปดสิบพันเช้าเช้าโลบ่
เจ้าซะสี่โล
เช้าสี่โล
สาว
นั่นแหละแตงนั่นแหละแตงนั่นกาใส่แตงนั่นแหละมันติด
สี่โล แตง
มันลงตะกี้
ใส่ถุงยาง
แสนสี่
ใส่ถุงยางถุง
แตงแสนสี่เดี๋ยวนี้ลงเลยเนาะ
สิบสองโล
ถุงละสิบสองโลสองถุงเลยเป็นแตงนึงนะเขาไล่เป็นแบบนั้นนะ
อันนี้ได้เก็บดนบ่สมมุติเราปลูกเทื่อนึงนี่ได้เก็บดน
โอ้เก็บโดนทะเลเก็บเป็นสิบเถื่อไปแล้ว
โอ้
สิบกว่าเทื่อขึ้น
สิบกว่าเทื่อเนาะ
เออมันแล้วก็มันบ่ได้อันหลายแล้วบ่ได้ปริมาณหลายแล้วแม่นไทยทิ่มปลูกแนวอื่นนะ
ถ้าสมมุติมันบ่ได้
แม่นแหละ
ปริมาณบ่ได้คุณภาพแล้ว
บ่ได้คุณภาพ
เออแสนสิบหมื่นแสนสิบ
มันนี่ราคาบักซลี่ชอบละแสนสิบเพิ่นว่านะ
ราคามักสลีฮะ
แม่นมื้อนี้นะ
เฉพาะมื้อนี้แสดงว่าไล่เป็นมื้อเนาะ
มันมันราคา
ขึ้นลงขึ้นลง
ขึ้นลงมันบ่คงที่เนาะเอ้ย
เออ
บักซลี่อะนะยิงตาม
อีงตามเนาะ
เออ
ลงยูทูบบ่ได้
เออ
เออ
ลงยูทูบบ่
เออเป็นยูทูบเบอร์
มีทุกอย่างเนาะอยู่นี่เนาะ
เออ
อืมคัดสรรเลย
คือนี่มันผักกะหล่ำนี่มันบ่ได้มันตัดออกมาแล้วแหละมันอันบ่ได้อันนี้ฮะ
ตัวไหน
เอออันนี้มันคือผักกะหล่ำที่ว่าเพิ่นปลูกมาขายหัวมันแหละก็คือที่ว่าย่างซากของมัน เป็น
หมายความว่าเฮาเฮาเอาหัวไปแล้วเนาะหัวใหญ่เนาะ
แล้วแล้ว
และตัวนี้ได้เอาไปเฮ็ดหยังกินได้
อันนี้แหละมันกินก็ได้ครับเฮ็ดเป็ดน้ำกับปุ้นน่ะนะ
เอ
เออไปลวกเฮ็ดน้ำกับปุ้นเออเฮ็ดหยังก็เนื้อกับปุ้น
เนี่ยเขาพูด
น้ำปลาแดกมันยังอะนะไปลวกกับตำบักหุ่งตำหยังได้เบิด
ก็ได้เนาะ
อันนี้ก็คือว่าน้อยผักกะหล่ำพ้องว่าน้อยผักกะหล่ำ
น้อยเนาะ
เออน้อยมันนี่
ใส่ เออแล้วเฮาเฮาเอา
แล้วเขาไปซ่อมเอามันงามๆหั่นนะ
เออเอาเอาแต่หัวข้างในมันนี่เนาะ
เออหัวในมันงามๆมันนี่แหละ
อืมเอิ้นว่า
แม่แล้วบ่ฮู้จัก
เอิ้นว่าน้อย
เออ อันนี้ก็เขาเอาไปลวกกินแต่ว่าอันนี้ก็ที่ลามงัวกินแหละมันก็ เสียเวลาซื้อปลาไว้ก็ที่ไถถิ่มหั่นนะ
แม่นเลยแม่นเลย
พวกนี้หั่นนะ
มีแต่ไถเลยเนาะ
เออที่ไถถิ่ม
คนข้ามดอนไปเนาะ
อืม
โอ้ยคนข้ามดอนเขาก็บ่ได้ใส่แฮงคน
เขาเฮ็ดจังได
เขาใส่รถไถไปโลด
อันนี้ก็แม่นก็ว่าคนพวกสัมภาระพวกพักมีซีซ้อมแบบเครื่องใส่รถไถไปเลย
โอ
เออรถ้ไถไถจนฮอดแคมของเมืองนั่นแล้วก็เอาลงเรือ
มีท่าบักแม่นแล้ววะ
มี
พุ่นพุ่นเขาก็
เอาไอ้ลงไปฮอดพุ่นแล้วก็คนลงเรือก็ได้มันว่ามัน ลงกับบ่ได้ไกลอะนะถ้าพังอะนะเออ
สบายเนาะ อ่าๆโอ้คักๆ
ก็บ่ได้เมื่อพังนั่นก็ แบกขึ้นไปหรือว่าเอารถไถขึ้นทางพุ่นก็ได้
ต้องได้คัดสรรเนาะ อืม ใส่อันทางแต๊กก็จะว่า
มีหยังมีแนวขายหยังแน่นี่นะ
แต๊กสิบพัน
บ่
เอ้ยเด้อบ่
อ่า
ใช้บักเขือบักสลีนี่แล้วบักสลีแล้วเด้
เออสลีได้กับกระเครือนี่เนาะ
ตัวไหนเนี่ยสลีเจ้าฮะ
แนวขายเพิ่น
มีล็อกนี่แล้วก็ล็อกบนให้เจ้ายางมา
นี่ไง
โอ
เออ
นี่ล็อกนี่ล็อกเจ้า
้
เอานี่ก็ล็อกของเพิ่น
ยางมาแล้วก็ล็อกใต้
ล็อกตัวนั้นมีใต้อีกเนาะ
เออ สวนเพิ่นหลายต้องว่าง่ายๆนะสามต้อง
เออ
สามสี่ต้องเพิ่นเขาปลูก
โอเคโอเค
เออ
โอ้งัวเจ้าเนี่ยพันใหญ่ขนาดเนาะ
แม่นมันบ่งัวเรา งัวอายจะบ่เลยบ่
งัวเลี้ยงให้พ่อเฒ่างัวมัน
ป้าพุ่นน่ะ
นี่นะนี่
พ่อพันธุ์นะ
จะเบิ่งงัวนี่
ไม่ใช่ผูกมันนี่
อันนี้เป็นพ่อพันธุ์ใหญ่เลยเนี่ยนะเชิง
พันพันยักษ์แล้ววะนี่
พันธุ์ยักษ์เพราะว่าไปเซิงเนี่ย เนี่ยจูงมาเซิงนะฮะเพิ่นจูงมาเซิงกัน
เออเอาเอางัวน้อยนี่
เซิงได้
มาเซิง
อันนี้แล้วแม่น
ปอตัว
เซิงเท่านึงนะติดเลยเท่าละแสนห้า ตัวแสนหนึ่ง
จ้างเซิง
จ้างเซิงจ้างเซิงมันจะได้แนวพันธุ์ตัวนี้
เอ อ
หัวโหลนใหญ่
ของไผ่นี่ตัวนี้
อันนี้เป็นของพอลั่น
โอ
เนี่ย้ข้างนี้เราเปิดเพลง
อ๋อสุดยอดเลยตัวนี้
อ่า
ความใหญ่ความฮึกโอ้ยคันมันไปมันอยากว่าแล้วนี่ ซ้ำนี้บ่ได้กินมันแล้วนี่
กินกับอาหารหรูหราคือยังว่าคนกับแม่นไฮโซ
ลูลาปาร์ตี้เนาะ
กินแบบอิ่มน้ำสำราญนั่น
โอ้
อันนี้ของเพิ่นนะ
กับสลกสลี มาก
จะออนแต่งัว
เนี่ยมาคอนไทยไม่เกี่ยวพาเนี่ย
เออ
เนี่ยไทยละฮะ
ฝั่งไทยบ่นะ
ฟังไทยละฮะ
ฝั่งนู้นเนาะ
เออเอาอย่างลงไปได้จุด มาถ่ายคลิปไปยังตาล เมื่อเลย
โอ้อันนี้มันส่วน
สวนอันนี้เป็นสวนอ้ายในเฮือนนี่อันนี้ฮะ
เอ
เออไอ้แดงอ้ายในเฮือนเพราะว่าเพิ่นก็มาประจำอยู่ดอนพี่แล้วอะนะเออปลูกผังปลูกบักสลีลงใหม่ก็ลงตัวนี้แม่นกำลังก้าในตัวนี้ฮะ
อ มีก้าอีกบ่
เพราะว่าเขาต้องกล้าใส่กระถาดเป็นอย่างมันเออเพราะว่าเขาเบาะอืมเขาเบาะตัวนี้มันใหญ่ขึ้นมาเลยประมาณสองอาทิตย์กว่าๆแล้วก็แม่นเขาได้ลงปลูกใส่ขุม
โอ้ ตกแบบนี้บ่ โอ
ใส่คุดขุมปลูก้เออแม่น
แสดงว่าเขาต้องได้เบาะในนี้ก่อน
เออเขาต้องได้เบาะเป็นใส่กระถาดไว้
ใส่กระทะกระทะแล้วหลังจากนั้นมันโอกแล้วเขาจึงเอาไปเอาไปใส่คุ้ม
แม่น แม่นแม่นคันเขาสิไปใส่ขุมเลยเขาเสี่ยงบางเทื่อในมันบ่ออกเขาสิเสียไปขุมนั่นหั่นนะ
โอ
มันเขาต้องปลูกแบบนี้
้ แสดงว่าเขาต้องเฮ็ดอันนี้ก่อน
แม่นก็คือว่าง่ายๆคือเขาว่านก้าดำหน้านี่แหละ
เออแล้วเขาต้องได้ปกในนี้แมันบ่
เออปกนะนี่
ประมาณจักอาทิตย์นี่ประมาณจักอาทิตย์นี่
มันง่ายขึ้นมาเนี่ยเขาก็เอาออกผ่านี่มันก็ประมาณสองอาทิตย์กว่าๆอืมสองอาทิตย์แล้วแม่นเขาลงปลูกได้นะมันสิประมาณคานี้
ปะ สองอาทิตย์เราออกได้แมันบ่ โอ้ขายข้อมือเนาะ
นะพอดีปลูกได้ อืมอยู่ในประมาณสองอาทิตย์ก้าอันนี้นะ
แล้ว โอเคโอเค
โอ้โหฉันจะถ่ายรูปตรงนี้
อันนี้นะแม่นเพิ่น
มาไปถ่ายบ่
อืม
สวนอ้ายในเฮือนนี่ลงหมักสลีถุงหนึ่งถุงกว่าๆเว้าคันได้ขายเบิดนี่ก็ประมาณสองสองพันกิโลสองพันหรือว่าสามพันหรือว่าง่ายว่าสามตันสองตัน
อืม สามตันเนาะ
เว้าเรื่องตันแม่นแหละ
โอ้โตโตให้เรานี่รุดนี่นี่น้ำรุดนี่เอามา
อันนี้แม่บักสลีนี่แหละแม่นอาศัยน้ำคอนไทยเบื้องนี้น้ำตัวนี้นะนะ
น้ำโคลนไทยละหมายความว่าน้ำโขงจากฝั่งนี้
เออน้ำ น้ำของแม่นแหละมันเป็นน้ำสองแง่เออดอนนี่มันอยู่กลางนั่นแหละมัน
เออ อยู่กลางน้ำ
เออกลางกลางกับมันก็เออกลางกับมันก็ออกมาโซนทางไทยนี่หลายกว่ากลางกับบ่กลางมาได้กับแม่น้ำของอะนะ
อืม โอเคโอเค
เออก็คือนี่การปลูกผังบักสลีนี่ปลูกแล้วแม่นปลูกหลายให้พ่อค้าคนกลางเขามาซื้อไปแหละเขาเอาไปแล้วส่งต่อๆเราจะอย่างว่าเขาไปสวรรค์ไปท่าแขกหรือว่าส่งไปต่างแข้งไปก่อนนั้นก็ก็หลาย
อืม ที่ว่ามาหับซื้อเนาะ
เออมาหับซื้อ
แม่น
อืม
พ่อค้าคนกลางคนจนหมด
พ่อค้าคนกลางก็มาซื้อเอาเอาเอาบ่อั้นว่าง่ายๆก็
รับไม่อั้น
รับบ่อั้นแล้วเขาไปขายอันไปขายให้พ่อค้าย่อยตามอิงตามอันนั้นมันก็มีคน
อืม ตามบ้านตามเมือง
เออตามบ้านตามเขตมันก็มีนายหน้าต่ออีกข้างหน้า
หรือว่าไปนั่งขายอยู่ในตลาด
เออ
โอ
อัน้นี้แม่นผู้ที่ว่าบริโภคผู้ที่ว่านั่นให้เขา
อุปโภคนั่นเองนะ
ผู้
บริโภคและผู้กินอันนี้
<laughs> นั่นแหละผู้ที่เฮ็ดให้เขาผู้ที่ใส่
ผู้ที่เฮ็ดอันนี้
เออปลูกให้เขา
เขาสิว่าแล้วก็เป็น อันนี้พวกอันที่ว่าอยู่เบื้องหลัง
เออ
<laughs> อยู่เบื้องหลัง
ต้นกำเนิดของมันสลี
ตัวกันของสาลีเนาะ
เออคือตัวนี้นะแม่นในสวนเอื้อยเพิ่นเมื่อกี้นี้เอื้อยผู้เฮาถ่ายคลิปอัน
ใช่ ใช่ เจ๊ติม
เออเจ๊ติ๋มฮั่น
เอออันนี้ส่วนเจ๊ติม
นี่บ่อันนี้แม่นเขาลงปุ๋ยถ่ายเบิ่ง อันนี้แม่นเขาเขาลงปุ๋ยแล้วเขาใส่ปุ๋ยแล้วนี่
โอ้ตัวนี้เขาลงปุ๋ยเนาะมันเห็นจะเม็ด
เออเขาใส่ปุ๋ยแล้วเออก็หดน้ำบัดนี้นะ
แล้วเขาก็หดน้ำ
เออหดน้ำอันนี้แม่นออยว่าออยเบี้ยมัน
โอ้ยเบี้ยเนาะแสดงว่า
เออออย ต้นมันมัน
คุมหนึ่งนี่เขาใส่อยู่สองต้นบ่
สองต้นเขาสิใส่หลายบ่ได้มากมันสิรีบ
โอ
ใส่เขาใส่สามสี่ต้นไปมันบ่เป็น
้ กำหนดได้ไหมสองต้น
อืมสองต้น
โอ้ได้ทางนั้นนั้นเลยบ่
เออ มันได้ทาง
อ๋อนี่นี่
อันนี้มันหมากสลีมันเกียมสิตัดแล้วเนี่ย
เกี่ยมแล้วเนาะนี่เนาะ
เกียมเลยนี่ฮะ
ระยะระยะสาลีนี่เขายกตัวอย่างว่าซ้ำ
ระยะความดน
การเก็บเกี่ยวเพื่อสิได้เก็บเกี่ยวซ้ำนี้ได้นี่ประมาณ
จักจักเดือน จักวันแดง
เท่าไหร่นี่
คนปลูกในจักวันหมากสลีจังได้เก็บ สามเดือน
สาม
อยู่ในสามเดือนหรือว่าอยู่ในเก้าสิบกว่าวัน
อ๋อ อืมเก้าสิบวันสามเดือนแล้วเก็บเกี่ยว
สามเดือนกว่าๆแม่น เก็บเกี่ยวได้
อ้าวคือคือคือเอาทิมนำมันนะมาก
อันนี้หมายถึงว่ามันมันบ่งามเลยซ่อมออกนี่นะ
คัดแม่นบ่คัดแนวพันธุ์
คัดออกเออคัด
โอ
ออกตัด้ทิ่มมันแบบมันบ่ได้ระดับมันเลยตัดทิ่มนะ
แกะบ่รู้มันก็เป็นอยู่บ่
มันก็เริ่มมันก็เริ่มเป็นอยู่เรื่องเป็นก็ได้มันก็แบบนี้ฮะ
แต่ว่ามันมัน
เออมันก็เริ่มอ่อน
มันบ่อยากคักเนาะ
อันนี้แม่นเพิ่นซ่อมทิ่มปะเนี่ย
รวมที่
โอ้เอาทิ่มนั่นล่าเลยนี่ อ๋อนี่
อันนี้ก็คือว่าเขาเก็บไปให้งัวให้หยังก็
มัน
ได้เนาะ
แล้วแต่เออแล้วแต่ผู้เขาเขาจะเอาไป
ดุ
โอ้โอเคโอเค
เอออันนี้มัน
คัดสรรแนวพันธุ์อันนี้แม่นระยะเวลาแม่น
เออ อันนี้แม่นไผบ่เกินไอ้
สามเดือน
สี่วันก็ได้เก็บแล้วนี่
อืม
ได้ตัดเลยบ่เกินสี่ห้าวันแม่นละ
อีกสามสี่วันเนาะ โอ้เฮาแสดงแสดงว่าเฮาต้องได้แต่ละร่องแต่ละร่องนี่เฮาต้องได้เข้าไปหมดเลยบ่
ระยะ เข้าได้เบิดเออเพราะ
เราจะเห็นเป็นร่อง
ใส่ใจเนาะ
ร่องนี่แม่นเขาใส่ใจเออบางทีเขาก็
ใส่ใจทุกรายละเอียด
เขาเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหญ้าออกจากพื้นนั่นนะ
หญ้านี่เราเอาไปให้งัวบ่
เออเออดาหญ้าทางออก
หญ้านี่
หญ้ากับบางคนก็เอาไปให้ง่วงเพิ่นก็ถิ่มไว้สวนนี่แหละปะไปเลย
เออโอเค
อืม
ยิงตามนั่นหั่นนะ
โอเค
คือแบบนี้เลยบักสลีขาวเขาเนี่ยสลีขาวเออขาวแบบ
สลีขาว สลีพันธุ์ขาวตัวนั้นสลีพันธุ์เหลือง
อันนี้
เดี๋ยวนี้สลีเหลืองสลีแดง
อืม
ขาวกับขาวแบบกำก้าห้องแบบขาวแบบ
หดทุกมื้อเลยบ่อ้ายหรือว่าโดนๆบาบ่
สองสามมือหดเท่านึง
โอ้ประมาณสามมื้อหดเทื่อนึงเนาะ
สามมือหดเท่านึงสองสามมือหดเทื่อผมเนาะ
อิงตาม
แต่ยังน้อยก็ตอนใหญ่แหละปิดละเทื่อถ้ามันใหญ่นี่พักแล้ว
อืม
แต่มันใหญ่แล้วก็บ่ได้หดที่บันไดหั่นนะกะทำใดทำหนึ่งเพราะว่าต้นมัน
ถ้า
มันใหญ่แล้วมันบ่แห้งปานใดบ่แห้งไวปานใด
มันมันจับเลยเนาะ
เออมันอาศัยคุ้มแหละ อันนี้แม่นสองสามมือหดเทื่อนึงอันนี้มันดินมันแห้ง
ประมาณสองสามมื้อหดเทื่อนึง ในการเฮ็ดเกษตรท่านผู้ชม ตัวนี้ถ้าว่าต้นมันใหญ่แล้วก็ครึ่งได้แล้วก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์ จึงสามารถหดอีกเทื่อนึงได้เนาะ
เวลาเวลาระยะเวลานี่แม่นสลีขาวนี่อยู่ในสองเดือนปลาย
โอ
เออเจ็ด้ภายในเจ็ดสิบวันว่าง่ายๆก็ได้
เจ็ดสิบวันสามารถเก็บเกี่ยวผล
เก็บเกี่ยวได้
ผลผลิตได้
เออเพราะว่าบักสลีแดงมันสิโดนกว่า
โอเคโอเค
ตัวนั้นมันสลีแบบเป็นสลีใหญ่ไอ้นี่มันข้างหน้านี่มันอันค้อนแม่น้ำของเนาะแม่น้ำของแม่นแง่เดียวที่ว่าดอนเฮามันอยู่วางกลาง
โอเค โอ
เออ้ดอนอันนี้นะ แต่อันนี้เป็นน้ำคลองคือกันเป็นน้ำคอนเบื้องนี้เนาะ นะ
ตัวนี้เนาะ
นั่นแหละ
คนฝั่งไทย
แล้วก็เออคอนพังไทยก็สิก็เรื่องภาคนั่นก็แม่น บ้านอยู่เป็นประเทศไทยฮะแหละเป็นบ้านพี่เมืองนอกฮะแหละ
โอ้
เบื้องนั้นนะเออบ้านพี่เมืองนอกกัน
บ้านพี่เมืองน้อง ฝั่งไทย
แต่นั่นแหละเป็นบ้านลักศิลาใต้
บ้านหลักหลักศิลา
บ้านลักศิลา
หลักศิลาใต้
เออเออ อันนั้น
ฝั่งนั้นฝั่งฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อำเภอเมืองเลยอันอำเภอธาตุพนมเลย
โอ้อันนี้เป็น
อำเภอธาตุ เออเขตปะกลางทุ่ง
ตำบล ตำบลหลักศิลาอำเภอปะกางทุ่ง
เออ เออ บ่อำเภอเมืองเนี่ยอำเภอธาตุพนม
จังหวัด เอออำเภอเมือง อำเภอเมืองธาตุพนม
เออ
โอ
อันนี้บ้านลัก้ศิลาใต้อยู่เพราะเขตอันปะกลางทุ่งก็
อันนี้ บ้านหลักบ้านหลักศิลาใต้หรือว่าตำบลหลักศิลาใต้
อ่าตอนนี้แม่นเบิดแล้วนี่
อำเภอธาตุพนม
บอกคือว่าใกล้ๆนึงเนาะ
เพราะว่าการอันอันนั้นกับเจ้าทั้งพุ่นก็เป็นการเลี้ยงป่ากระสร้างป่า
โอ้ทางนั้นจะ
นี่รถจักรข้ามไปก็ได้ใกล้ๆ
เออ ได้
การเกษตร
เจ้าก็ไปดุบ่
ก็เดี๋ยวนี้มันไปบ่ได้แล้วค่ะไอ้โควิดเขาแม่นแหละมันก็
ทางนี้ทำ โควิดมา
ไกลไปบ่
ปิดประเทศแม่นไปไปมามาบ้านพี่เมืองน้องไปซื้อเครื่อง
อืม
ส่วนมาก
ซื้อหยังก็ไป
ส่วนมากเขาก็จะเที่ยวไปนี่เห็นบ่
อืม
โอ
เขาจะข้ามไป้ซื้อเครื่องซื้อปุ๋ยซื้อผักเออซื้อแนวจำเป็นนะเครื่องใช้ของซอยของเฮือนนี่
มันถือทางพุ่นอ่า
อืมครับคือ คืออันศาลานั่นแหละแม่นด้านทางขึ้นนะนะด้านทางขึ้น
ตัวใด ตัวใด
นี่ศาลา
นี่บ่
นี่เลยบ่
สองหลังนี่
เออ
แล้วเขาไปไปมา
เออ
ก็มีคนยามบ่
มาแล้วขึ้นเออขึ้นว่ากับมันก็เรื่องงามมันก็เขาบริยามดอก
ธรรมดาเนาะ
เออมันก็มีอันผู้ที่ว่าใหญ่ๆเนี่ยเขา
เออ
เป็นเป็นเป็นพี่น้องเป็นพี่น้อง
เออเป็นพี่น้องแบบพี่น้อง
ไปมาสะดวกสบาย
เออไปสะดวกสบายไป
ไปมา
เขาก็มาฟังเฮาบ่
พังเขามาเลยก็ก็มาได้อยู่มาเป็นพวกที่ว่าประมง
มาบ่ เออ
มา
โอ้มา
ประมงมา
ไหลมองไหลหยังก็มัน
เออเขาก็
ไหลมอง
บ้านเขาเลยเขาจำกัดเออบ่
อาศัยกัน
เออ
อาศัยกันอาศัยกัน
อยากให้ข้าม แต่ว่าเขาเนี่ยเขาไปบ้านเขาได้อะนะ
บ่
เออแบบเขาไปซื้อเครื่องซื้อหยัง
อืม สบายเนาะใกล้ๆอย่างนี้นะ
แม่น
เป็นบ้านพี่เมืองน้อง
เครื่องฝั่งนั้นมันมันจะถูกกว่าบ่
เออถือกลัวพังไทยนั่นแหละ
ถูกกว่าฝั่งนั้นเนาะ
ก่อนหน้านั้นเขาบ้านเขานี่ใช้แต่เงินบาทบ้านกับเจ้าเขาบ่เอาหั่นแหละมีแต่
เออ
ทั้งพี่เลยก็ค้าขายก็เอาพักมีซีซ้อมไป
เออ ไปขายฝั่งนั้น
ไม่ค่าคนกลางก็เต็มหมดเนี่ย
ไปขาย ไปขายได้
ขายได้เออ
เออ
แสดงมาได้ทั้งสองทาง
ได้ทั้งสองทางทั้ง
ได้ทั้งลาว
แม่นแหละ
ได้ทั้งไทย
แม่น
แนวดอนนี่อ้ยู่กลางเนาะ
โอ
นอนอยู่กลางน้ำนี่แหละ
โดนอยู่ระหว่างกลางแต่ว่า
ไปฝั่งนั้นกัน
แต่ว่าความใกล้นี่ฝั่งไทยนี่จะจะใกล้กว่าเนาะ
เออแม่นแหละโซนโซน
มันติด
อืม
อันแม่น้ำของเลยมันจะมาเบื้องนี้
อืม
ประมาณห้าสิบเมตรอันนี้
ใกล้กว่าโซนแม่นแหละ
ประมาณห้าสิบเมตร
ไกลเนาะ
หรือว่าร้อยเมตรนี่ ความกว้างแต่เขาเบิ่งจากไอ้โทรศัพท์หรือว่าจากอันรูปที่เบาตุกถ่ายนี่คือคือไกลๆแต่ว่าที่จริงมัน
คืออัน
ใกล้ๆ
ใกล้ๆนี่ใกล้ๆนี่
คือเห็นที่ว่าเป็นแพนั่นแหละแม่นแพกับเจ้าลงปลานิน
ตัวเป็นกระสังนะบ่
เลี้ยงปลานินเลยกระชังปลา
กระชังปลาบ่นั่น
โอ้อันนี้ไหม
แม่นแหละ ปลา
เนาะ
ตัวนี้บ่
เออตัวนี้แหละที่ว่าเขาเคยแบบเขาจำเป็นเป็นงานเป็นหยังสำคัญแล้วเขาข้ามมาซื้อพังนี้ทางบ้านเฮาอะนะมาซื้อกับเจ้าได้กับเจ้า
อื ม
แอบแอบขายให้เออเท่าละสองสามร้อยโล้กับเจ้าข้ามมาอยู่เดี๋ยว
ขายให้ โอ เจ้าก็จะเอามา
อืม
นี้นะ
ขายให้เนาะ
ก่อนหน้านั้นมันบ่ทันมีโควิดนี่ยังบ่ทันละปิดประเทศแหละไปไปมามาสบาย
บ้าน
สบาย
ซื้อ เครื่องซื้อของอืม
บ้านเมืองบ้านเมืองยังไปมาสะดวกสบาย
ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวนี้น่ะเป็นยังไปยากมายากเพิ่นบ่ทันอนุญาตปานใด
ว่าซั่นเนาะ
เพราะว่าเฮืออยู่คอนนี่เนี่ยมันคนบ้านเฮาเลยได้เอาข้ามเฮือคอน ทางลาวเฮาเบิดบ่ให้มีเฮือน่ะ
บ่ให้มีฝั่งนี้
บ่ให้มีเลยเฮือน่ะคันมีแล้วแม่นทหารเขาอันมีการปรับใหม่
โอ
เออ
เขาลาดตระเวน้อยู่ทหารของอัน ชายแดนกรมชายแดนเขา
ลาว
เออ
เออเขาก็
หมายความว่าจะมีทหารฝั่งลาวหรือว่าเจ้าหน้าที่ฝั่งลาว
เออแม่นแหละ รอลาดตระเวนอยู่บ่ให้มีเฮือทางคนนี้
ก็ รอลาดตระเวนบ่ให้มี ทางคอนนี้
อืม
เออยันแบบว่าเอาแนวผิดกฎหมายข้ามใส่กันหั่นนะ
โอเคโอเค
อืม
บอกนั่นก็ได้
อันนั้นก็เข้าใจ เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งเนาะ
เออ
เหตุผลหนึ่ง
มันบ้านเฮามันก็
เนาะ
ไปไปมาหากันบางทีเมืองนอกพูดก็ไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำดำให้ดำหน้าก็ ไปบ้านกับเจ้าเออก็อันนั้นนะ
ไปได้ ไปรับจ้างได้เนาะ
รับจ้างวันละกับเจ้ามันบัดค่าแรงมันบัดพอไปนะวันละสี่ร้อยห้าร้อยนะ
โอ้ประมาณวันละ
ไปบ้านเขา
วันละสี่ร้อยห้าร้อยบาท
แม่น
โอเคโอเค
ไปเขาไปเกี่ยวเข่าบ่ไปดำหน้าบ่นะก่อนหน้านั้นนะแต่เดี๋ยวนี้ก็เจ้าก็
โอเค
ไปบ่ได้แล้ว
อืม
เออ
มีแต่
พุ่นก็
จักประมาณสามปีเนาะไปบ่ได้เนาะ
แม่นแหละบ้านแต่ค่ะโควิดแม่นแหละ
แต่โควิดเกิดสองพันสิบเก้า เก้า สาม สิบเอ็ดสิบสองโอ้สามสี่ปีแล้ว
อันนั้นก็เป็น เป็นบ้านพี่น้องเขาพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะโมนี่ก็แม่นเบิ่เลยนี่
อืม
อันนั้นก็เฮือนอัน
อืม
ไอ้น้องยายน้องยายในเฮือนนี่ก็ได้เฮือนหลังคา
เออ
เออเห็นหลังข่าวเนาะบ่
เออน้องน้องพ่อเฒ่ายู่
นั่นนั่น หลังขาวๆ
พ่อเฒ่ายู่น้องยายพินในเฮือนแล้วก็ตายแล้ว
สบายเนาะสุเจ้ากันเนาะ
เออแต่ก็เท้าก็ไปนี่แม่นว่า
ถือว่าเป็นญาติกัน
เป็นญาติเดียวทางนี้
เป็นเครือญาติ
เพื่อญาติแหละไปมาหากันได้นะ
อืม
ตอนไปมาสะดวก
อืม
แต่ตอนนี้ก็ลำบากหน่อยนึงเนาะ
ลำบากหน่อยนึง
หนึ่งกับโควิด
นั่นแหละเพราะว่า เฮานี่ก่อนจะไปธาตุพนมเนาะตัวเมืองธาตุพนมเป็นเทศกาลหรือว่าไป วัดธาตุวัดใหญ่ก็เฮานั่งสามล้อไปก็ได้ไปหากับเจ้าได้นั่ง
อืม
อืม
สามล้อไปห้าสิบบาทไปกลับก็ร้อยบาท
อืมอืม
โอ
อืม
พระเจ้าพาไป
้
อืม
แต่ค่านี่ไปหาธาตุก็ประมาณใน
บ่ไกล
ห้าห้ากิโล
ห้ากิโลเมตร
แม่นห้าห้าหกกิโลนี่แหละก็บ่ได้ไกลนั่งรถไปแป๊บเดียวก็ฮอดอำเภอ
อืม ห้าสิบบาทเนาะ
เอออำเภอธาตุตัวเมืองใหญ่เขา
อืม
อำเภอธาตุพนม
ธาตุพนมเขา นะ
โอเคโอเคอ้าวพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าบ่าวตุกไปได้นี่มือใดเนาะบ่าวตุกจะไป
เออ
เยี่ยมยามพี่น้องฝั่งไทยคิดฮอดคือเก่า
เออ
คิดฮอดคิดถึงคือเก่า
แต่ว่าคือห้องสการก็ได้นะห้อง
<laughs> ก็
เออ
ห้องใส่กันก็ได้ตอนนี้เนาะแต่ว่าถือว่าบ่าวตุกนี่มาใกล้สุดเลยเนาะติดริมโขงเลย
เออ ใกล้สุด แม่ริมโขง
ติดริมฝั่งแม่น้ำโขงซึ่งว่าฝั่งนั้นเป็นฝั่งไทย ซึ่งว่าเป็นหมู่บ้านเนี่ยก็
หมู่บ้านในลักศิลาใต้
ว่าอีกทีนึง หมู่บ้านหลักศรีลาใต้หรือว่าตำบลตำบลหลักศรีลาใต้อำเภอธาตุพนม
อำเภอธาตุ อ่า แม่นอำเภอธาตุพนม
อ่าโอเคเป็นบ้านใหญ่เนาะ
เออแต่ว่าคือเขาไปในในในอันไอในบ้านลักศิลาเขาไปกับเรนู
โอ้เรนูนคร
เออ เออเรนูนครเข้าไปนี่
โอ
ก็บ่ได้ไกล้เข้าไปก็
กับบริไกลบ่
เออเอออำเภอเมืองเรนูนครครับไปอีกทัดไปอีก้นาแก่อำเภอนาแก่
โอ
เออ
ไปขึ้นไปทางหน้านี่อำเภอเรนูนคร
ได้บ่ได้ยังให้พ่อเสี่ยวพา
แม่นแหละข้ามไปได้
ต่อไปต่อ
ไปเนาะ
ไปพุ่น
ไปต่อไปยังเนี้ย
อำเภออำเภอนาแก่
อำเภอนาแก
ไปได้เบิดเออข้ามไป
โอเคโอเคเดี๋ยวด่านเปิด
คะแนนมีหนังสือเนาะ
ด่านเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวบาตุกจะข้ามไป
ก็บ่ได้มีหนังสือไปได้สบาย
ฝั่งนู้น
บ่มีหนังสือหนังสือนั่นนี่มัน
เพราะว่าคิดถึงเคยไปเคยไปเที่ยว
แล้วเขามันไปมาหากันมันอยู่แล้วนะ บ่แม่นว่ามี
เดี๋ยวบาตุกสิข้ามไปเด้อถ้าว่าไปได้มือใดเนาะ <laughs> จะให้
ถ้าเปิด จะให้พ่อเสี่ยวพาไป
ไปได้
เสี่ยวนี่แหละพาไปเที่ยวไปส้มท่านผู้ชมไปเข้าไปเบิ่งแต่ละหลังเลย
เทศกาลธาตุพนม เออ อันนี้ก็คืออันนี้มันคือยาบริษัทเนาะ
สบายดี
บริษัทที่ถ่ายคลิปนั่นน่ะนะ
สบายดี แม่
ยูทูบมันอย่างว่า
โอ้อันนี้เป็นเป็นยาบริษัทบ่
เออยาบริษัทโควต้ามึง
โอ
เขาไปเฮ็ดยาสูบเขาแล้ว
้
นี่ยาโควต้ายาบริษัทหลักๆอ่ะ อาชีพหลักๆท้องถิ่นในบ้านก็ปลูกยาบริษัทให้เขา
อืมอืม
อืมบริษัทจีนบ่
เออยานี่แหละ อืมบริษัทจีนมามาลงโควต้าให้คือว่าแหละ
มาหับเหมา
เอาลงปุ๋ยลงหยังขึ้นให้
อืม ได้ ได้ขายจากเทื่อหรือว่าขายเทื่อเดียวจบเลย
สองสามเทื่อพุ่นแหละ
โอ้ประมาณสองสามเทื่อยามีเป็นเกรดบ่แม่ โอ
มันเป็น้เกตนะ
แต่เฮาต้องได้ห้ามเฮ็ดจังซี่ขายเนาะ
เอ้ยเอ้ยสาวดีเลยเจ้า
โอ
ขายเป็นหมั
เอ้
้
ดแบบนี้เลยบ่หรือซอยก่อน
ยสาวดีนะ
บ่เลย
แล้วก็
กับใส่หมอกแล้วก็อัดละอัดเป็นโคตร
เขาต้องเอาหม้อก่อนให้มันสุ่ม
อ่ะเป็นโคนบ่มีแล้วบ่โตโตโตแล้วเลย
เขาจะอันนี้มันมันหักเลยไม่ใช่หรอมันแข็งมันหัก
ยังเนาะมีแต่กำลังเกียม
ก็
ต้องเฮ็ดให้มันชุ่มก่อนเนาะ
อืม
อืม เฮาตากให้มันแห้งๆอันนี้เนาะอัด
คือว่าเอาแล้วยาราคาเกรดเกรดดีสุดก็อยู่ในสิบแปดหรือสิบเจ็ดพันนะนะหรือก็ทัดๆลงมาแหละราคาขั้นต่ำก็อยู่ในแปดพันเหมือนกัน
เป็นแท่ง อืม
อยู่ในแปดพันเก้าพันราคาเกรดบัวงามนะแบบ
อืม โอเคโอเคอ่ะ
เป็นยาขี้ไล่แบบนี้
ขอบใจขอบใจ
เฮ็ดอันนี้แหละ
อืมอันนี้เขาจะเอามาตากให้มันแห้งหน่อยเนาะ
เออ เออมันบ่ทันแห้งคักแล้วมาตากไว้
เออ
แล้วยังเข้าไป กำไปขัดสี
เป็นหมู่บ้านหนึงเลยอันนี้
ก็เป็นหมู่บ้านอันนี้มันจุดใจกลางของดอนแหละนี่
เนาะ
ใจกลางของบ้านเดี๋ยวเขามาปลุกเงินปลุกหยังไว้
พอมีเสาไฟ
ระเบียบตรงกลางเออ
มีลักเสาไฟ
นี่ผักต่อไผ่
ครบนะ ไปเพิ่งทางนี้ โอ้ตะโต
เฮ้ย อย่าดื้อเด้อ
อืม
ไอ้ฮ่า
โอ้
สบายดีไหมเอ้าไทยมันดอนใหญ่ขึ้นมาอย่างที่
เมนูแกงหน่อไม้เลย
ไง
เมนูแกงหน่อไม้เนาะสบายด
ไปสีวัสดีเอาเอา
สบายดีไหมเท่า
สบายดี
โอ้
ถ่ายคลิปถ่ายนั่นก็เลยแบบมาลงมามันมาเบิ่งดอนบ้านเฮา
เฮ็ดเป็น เฮ็ดเป็นสินค้าเนาะ
เออ
ลูกหลานมาถ่ายเบิ่งการเกษตรบ้านเฮา ผลิตภัณฑ์
เออ อันนี้ก็คือ ยาบริษัทมันว่า
เออ ไอไอตัวนี้แม่นเฮามันตัดเอาขึ้นมาเลยเนาะ เออ
เพิ่นทานแล้วมึงเว้าโลดเพิ่นสภาพ
แม่แม่เอาเลย
เออเว้าเลยมึงเว้า
เพราะว่านี่มันนี่เด้เพราะว่าเพิ่นตากเป็นต้นเลยนะ
โอ
เพิ่นตาก้มาแล้วเพิ่นสิตากเอามาเกาะอันนี้นะนี่ เกาะอันนี้เลยเออขึ้นมาแล้วเกาะ
โอ้ขั้นตอนต้องได้เกาะจังซี่บ่
เป็นดิบนะ เออเกาะแล้วครับ
ให้มันตากให้มันแห้งเนาะ
เออปะเลยจนว่ามันแห้งจะว่าพอกำได้แหละเพิ่นเอาลงมามักแล้วก็กำได้เนี่ยมันสุ่มมันหยัง
อืม
คันจับ เขาสิกำแห้งๆมันบัดใบมันหักมันแตกนะ
โอ
มันยามันห่าวนี่นะ
้
ฉันบอก คือปลูกเนาะเขาปลูกก็คือว่ามันตัดออกมาเลยนี่นะตัดออกมาเป็นใบเป็นอย่างเลย
โอ้ต้องได้ใส่ไม้ข้างในนี่เนาะ
อืมใส่ไม้ก็นะ
ใช่ใช่ไม่ก็
เฮ็ดเกาะบ่แม่
ก็ก็ใช้
อ่า
เอ
ลวด
อ
มาเสี่ยว
เดี๋ยวเวลา
มากำยาเบิดมือแล้วมือนี่
คัดแล้วก็เวลาไปขายก็อันงามๆนี่แหละได้ทีหนึ่ง
โอ้ยกูกะไม่ได้กินก้อนแล้ว
กินก่อน
อืม
ตัว
มันเกต
จัดเอาเนาะ
เพราะว่า
นะ
มันให้ได้ไหนมึงก็บอกกูเลยเว้ย
เกตหนึ่งแหละนี่ก็เกตหนึ่ง
เออเกรดเลย
เออ
กูยิงเว้ย
อันนี้ก็เกตหนึ่ง
อืม
กูก็เฮ็ดแบบ
กูบอกกูมีปัญญา
เกรดเอ
กูก็เฮ็ดตามธรรมชาติแหละ
เกรด เอแล้วนี่เนาะ
เอ
ว่าเกรดเอ
หมู่เอ้ย
เกรดพรีเมียมเลยนี่
ได้ราคาดีเนาะ
ว่า
<laughs> ละราคาเท่าไหร่เนี่ยขายนี่
มาขายทางเข้มเลาะขายของแล้วได้ง่าย
สูงสุดสิบปลายพัน
สิบปลายเนาะ
เลยเจ้า
โอ
มัดหนึ่ง้นี่บ่
เปล่าเลาะดอน
เป็นโล
โลขายเป็นโล โอ
เออไม่
้
เป็นมือเจ็บท้องก็
ตามสุดก็อยู่ในแปดพัน
ไปสักแค่ก็บลูกเปิดซีเส้นแหละแป๊บเดียว
นี่เลย
เออแม่ค้ำก็มาค้ำท้องโอ้ไปรถเราอะเกียม
ประมาณแปดพันกีบเนาะ
บ่เกินตะเวนตกดินเขาวะบอกว่าท่านฮอดซ้ำสิบโมงออกแล้วลูกเจ็บผ่อนที่แจ้ง
โอเคโอเค อันนี้เป็นบ่อนที่เขาเจ้าเฮ็ดเฮ็ด
หายืมเลยเด้อจ้ะ
อันนี้จับตัวมันงามเกรดงามกับมันอันนั้นนะ
เอาให้ไหนถ่ายรูป อ่าหนึ่งสอง โอเคหนึ่งสอง
เดี๋ยวลงมาหรอก
โอเค
เออรอถ่ายมาเลยเดี๋ยว
คนนั้นเขาซ้อมอยู่ในหานประคอง
ไม่ใช่
ก็ได้นี่คน
เออไปไปพุ่นทีไปถ่ายบนพัก
อันนี้มันโซนอันนี้มันโซนอันยาเนาะตัวนี้เนาะ
อันนี้มันยา
โซนยาสูบ
อยู่เออนั่นแหละ
ถ้าเราไปวัดเขาพูดซ้อมสลีที่ไหนวะ
ที่ว่าอัน
เอามาแล้วก็
เอามาเลยเอาเอาเอาสิพาย่างไปเลย
ไอ้ ที่ว่าเขาเจ้า
โลหามให้เจ้าเบิ่ง
นี่ใกล้นี่วะ
บ่ชวนเขาไว้
เออ
เมื่อพุ่นไปเบิ่งพัก
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งไปถ่ายมึงพักกับแปลบอก
โอเคเฮาเฮาสิลงโซนใต้ก่อน ลงโซนใต้แล้วเฮาจังสิขึ้นเหนือ
สีขาว
เมียกับเมียเสี่ยวบูเห็นโยนประเดกมากกับตอนปลูกพัง
คักมาเห็นเลย
มาเบิ่งโลดจะเห็นกันได
เดี๋ยวนี่ก็ดินบุญ
เลย
ก็ไปสอนอย่างเงี้ยน้ำกัน
บ้าเออ
คักคักคัก บ่เคยมาจักเทื่อหากลงมาทำอิฐเลยนี่โดยเท่าเลย
เอิ้งดินดอนตอนหยาดก็ดี
คักโอ้ยคักเฮ้ย
ผักงัวควายเจ้า
ทั้งงัวทั้งควายทั้ง หมูเห็ดเป็ดไก่
หลายอย่างหลาย
พี่นะ
โอ้ ดุยอมรับว่าดุแห้งหลี
ผมมีซื้อมีขายขอกันกินได้ เอา
เอามาคิดเบิ่งมักมักแตงมักสลีอันตัวที่ว่ามันกระล่อนค่อนแค้นละดุดทิ่มคิดเสียดายเฮา
เออ
ให้เป็ดให้ไก่กินเนาะ อืมบ่เอาเนาะ
การขายบ่ได้คือทีมใด
โอ้
เอาไปมันก็เสียขาย
เสียเนาะ
เอาขายบ่ได้เอาคัดออกให้มันตลาดเนี่ยงามๆนะคัด
แสดงว่าตลอดแล้งตลอดฝนเลยบ่เฮ็ดเฮ็ดการเกษตรนี่
ตลอดเลย
โอ้
บ่ได้เช่า
เฮ็ดบ่ได้อยู่ได้เซาเลย
ว้างอะไรเอาอันนึงใส่ว้างอันนึงเอาอันนึงใส่อยู่หั่นล่ะ
เงินนี่มีแต่เข้าเนาะบ่มีออกเลย
ออกคือกัน
แว่ไปแว่มาลูกเอ้ย
หมุนเวียนเนาะ
เออ
โดยโดยโดย
ไปแว่มา
เออ
แนวจากได้ก็เอาไปแนวจากนั่นก็เอามา
แม่นแล้วเนาะกับม่วนได้เนาะอยู่หลายๆคนแบบนี้เนาะ
มวน
เฮ็ดเวียดนั่งร่วมกันไปพร้อม อ่าขอบใจหลายๆเด้อแม่เฒ่าเด้อขอบมกขอบใจหลาย
ทางหลังนี่ก็แม่นเป็นทางคอนคอนน้ำของเขานั่นแหละแต่ว่ากับโซนทางไทยนะที่ว่าเขาย่างมาแต่พุ่นแม่นทั้งโซนแม่น้ำของทางเบื้องทางลาวเขา
ๆฝั่งลาว
เด้อเขาย่างมาแต่พุ่นก็ถือว่ากว้างอยู่ได้เบาดอนมันเฮาเนาะ
ประมาณ
เออประมาณในพันสองร้อยเมตรพุ่นแหละความ
สองร้อยกิโลเมตร
เออเมตร
เออพันสองร้อยเมตรเนาะ
แม่นลักกว่าๆว่าง่ายๆก็ได้
ลักกว่าครับผม
เออกิโลหนึ่งกิโลกว่าๆเขาย่างมานี่ก็คือเห็นนั่นแหละเพราะว่าการปลูกผังมันยังบ้านเฮามันก็ในนี่เนาะเรื่องดอนเฮาแต่ว่าทางเมืองนี่แหละแม่นกับคอนพังไทยนี่แหละแม่นเป็นญาติบ้านพี่เมืองนอกเออนั่นแต่ก่อนหน้านั้นแหละไปมาหากันสบายนะก็มันนั่นแหละ
กิโลกว่า ปีปีขึ้นหลังเนาะ
แม่นสามปีแต่ว่าก่อนท่านละโควิดท่านละเข่าเป็นบ้านเมืองไปง่ายมาง่าย
โอเค
เออ
โอเคใน
อันนี้
ก่อนนั่น
เออแม่นแหละเอาไป
บ้านลักศิลาเนาะ
เออบันลักศิลาศิลาใต้อืม
ตำบลลักศิลา ลักศิลาใต้
อำเภออำเภอเมืองธาตุ
อำเภอ
เออมันก็
ธาตุพนม
แต่ว่าเขาจะไปธาตุพนมอำเภอเมืองธาตุว่าจะไปเรนูจะไปนาแก่เขาไปได้เบิดนี่เขาข้ามมาญาติพี่น้องเขาพาไป เออมีรถมี รถล่างกับเจ้าพาไปเขาไปซื้อหันซื้อนี่นะจำเป็นเนอะไปโรงพยาบาลไปห้องหมอไปหยังก็คนบ้านเขาจะไปทางนั้นไปปัวทางนั้นเนาะบ่สบายมันหยังอะนะเป็นแห้งๆสุขภาพอะนะ
อืม
ไปได้สบาย
ไปได้เออ
โอเคครับผู้ชมสำหรับ อี พี ที่สองเนาะก็ได้เรียนรู้วิถีชีวิตของชาวบ้านดอนประเดะที่ย้ายมาจากดอนเขียว
อืม
เนาะมาแยกหรือว่ามาอยู่นี่ ซาบตุกมาเบิ่งวิถีชีวิตของเขาเจ้าอยู่ในเขตนี้กระสมเขาเจ้ามาตั้งบ้านตั้งเมืองอยู่นี่แล้วบ่อยากกลับขึ้นไปอยู่พุ่นเพราะว่า
อืม
บ้านดอนเขียวนี้หรือว่าดอนประแดงนี่เป็นบ้านที่ว่าดินดำน้ำซุ่ม
แม่นละสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์ไปด้วย
ครบ การปลูก
ว่าไงซะเขาปลูกผักพืชปลูกฝังเลี้ยงสัตว์อย่างต่างๆปลูกเกษตร
ปลูกผังอืม เกษตรปลูกผังครบวงจร
ครบวงจรก็ว่าได้เนาะปลูกอย่างมันก็งามหมดนะเนาะยกตัวอย่างสาลีแม่นบ่
แม่นเลย เกาหลีพักมีซีซ้อม
สาลี ผักมีซีซอครบหมดเลยอยู่ในนี้เนาะแล้วก็ทางด้านหลังนี่ก็แม่นบ้านพี่เมืองน้องก็คือบ้านลักศิลานั่นแหละเนาะ
แม่นแม่น
เจ้าก็จะเลี้ยงปลากระสังแต่ก่อนไปมาหาสู่กันสะดวกสบายแต่เดี๋ยวนี้เนื่องจากพยาธิโควิดระบาดหนักใน สามสี่ ปีมานี้ก็เฮ็ดให้การพัวพันเนาะความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับลาวนี่ลดน้อยถอยลงเนื่องจากพยาธิตัวนั้นเข้ามาเฮาก็ป้องกันไว้ซะก่อนแต่ว่าเรื่องความฮักเพลงนี่ยังคือเก่าท่านผู้ชม
นั่นแหละ
สำหรับ อี พี นี้ก็สิบ่มีหยังหลายท่านผู้ชมเนาะก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะถ้าว่าท่านผู้ชมอยากรู้อยากเห็นเจาะลึกเนาะในเรื่องวิถีชีวิตของชาวบ้านดอนประเดกเมืองหนองบกแขวงคำม่วนเดี๋ยวไปติดตามใน
อืม
อี พี ที่สามเนาะสำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี